สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนลนะคะเกิดอาการเกิดอาการเกิดอาการอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นนี่นะ FC อาหารโปรดของโคกเกิดอะไรขึ้นมันมาแล้วโคกิกินเป็นไหมโคกินสิ่งนี้นะ FC นะมา มาเร็วๆ มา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 โอ้โห ตามมาตามมาเร็วๆโอ้โหมันน่ากินนะเนี่ยขึ้นได้ไหมเนี่ยเอาโดดกันโอ้โหโอ้โห เข้ามาเพื่อสิ่งนี้ เข้ามาเพื่อสิ่งนี้นะ stop stop ลูก stop อ้าวลุยนะ FC นะ นี่นะคะ เราต้องป้อนนะอ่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 ะนะต้องป้อนต้องป้อนต้องป้อนมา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  อ่ะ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 เฮ้ย FC กินกล้วยครับลูกค่อยกินกล้วยครับ โอ้โหเข้ามาเพื่อสิ่งนี้อ่ะโกกิลองกินดูสิ น้องกินกล้วยนะ FC อ่ะ เอาอีกกล้วยเอาอีกเอาอีกแม่เอาอีกเอาโอเค เอาอีกเอาอีก โอเคนะคะน้องกินกล้วยนะโอ้โห กินสิน้องยังกินเป็นเลยเอาเร็วๆน้องชอบชอบชอบน้องน้องมากินเองนะน้องกินกล้วยน้องกินกล้วย พี่กินนี่ น้องไปกินกล้วยโอ้โห อร่อยนะลูก FC เอ้ย กินกล้วยวันละลูก เลี้ยงง่ายจังเลยเนาะหนูเนาะอ่ะพี่กิกินดีๆสิอย่าปีนแม่น้องก็กิน อ่ะพี่กิกินมาก กินนี่ เอามาเร็ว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 อ่ะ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 กินกล้วยกินกล้วย FC กินกล้วยมหากรรมกินกล้วย ไปแล้วแล้วเอาข้าวไปทีละอัน มันใหญ่ไปไหมลูก กลัวพี่กีแย่งเหรอค่อยๆกินค่อยๆกินมา มาแม่บิดมาแม่ทำให้ มันใหญ่เกินไปลูกค่อยกินไม่ได้อ่ะ โอเคโอเคเอ้ย มันใหญ่เกินไป เด็กก็ใหญ่ก็ไม่กิน FC เอ้ย กินกล้วย ข้าพเจ้ากินกล้วยนะคะ อิถอยแม่ที่แม่ถ่ายคลิปน้องก่อน กินกล้วยกินกล้วยโอ้ ได้กินกล้วยโอ้โห อร่อยเดี๋ยวดูนะ FC ชามนี้จะหมดไหมกล้วยหนึ่งลูกพี่เกดกินนี่น้องก็กินอ่ะกิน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  อย่าแย่งน้อง นั่นน้องก็มองหน้าทำเป็นเนาะอ่ะแม่เอาให้แม่ให้ อ่ะแม่ให้แม่ให้อ่ะ โอ้โห กินกล้วยเอามันฟินอย่างนี้นี่เองแม่มันเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยแม่ใช่ไหมแม่นะมาเร็วๆแล้วพี่กิ๊กก็แย่ง มันอร่อยมากเลยนะแม่เนาะเฮ้ยมันอร่อยจริงๆเลยกล้วยหนูเนี่ยเนาะ มามามา โอเค นั่นค่ะโอ้ยพี่กิ๊กอย่าแย่งน้องสิ น้องสิกินแน่ นะ เฮ้ยมันฟินอย่างนี้นี่เองนะ มามามาโอ้โหแป๊บตาเดียวมาเร็วเร็วเร็วมา แม่บิดให้โอ้มันใหญ่ไปนะแม่เนี่ยเนาะ มันใหญ่ไป เอาป้อนถึงปากเลยโอเค โอเค เอาละ แม่ป้อนผมหน่อย มากินได้ไหมได้ไหมได้ไหม เอาอย่าลูกโอ้ยมันแข็งไปเหรอลูกอ่ะ อ่ะบิดบิดบิด ผมกินให้ป้อนน่ะเนาะ แล้วผมไม่กินเองผมจะให้ป้อนน่ะเนาะ โอ้โหมันฟินนะแม่นะฮะมันฟินแม่มันฟินอ้าวพี่กีกินแล้วเร็วๆพี่กีกินบ้างดิ มามามาพี่โคกมา แม่มันฟินอย่างนี้นี่อันนี้เนี่ย มันฟินน่ะพี่กีอย่าแย่งน้องนะนี่กีอย่าแย่งน้องนะ แม่ มันฟินมันฟินมันฟินกินกล้วยกินกล้วยเบียร์มันฟินกิน
อืมอย่างเงี้ย กินไหม
กินจะหมดลูกละ
ไม่เป็นไรสด
อะไรอยู่เฮ้ยใครมา
ได้มามาช่วยมา
เฮ้ยใครมา ใครมาคนกำลังจะกินกล้วยอยู่เฮ้ยเฮ้ยเอาไว้นี่นะ เอาไว้นี่นะโอ้ มามามาโอ้ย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 คนจะกินอ่ะ เร็วเร็วอ่ะเร็วเร็วเร็ว อิ่มแล้วบอกอิ่มยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวกลัวกลัวกี่มันแย่ง เบียร์มาทับดิ
มายังกินกล้วย
หมาเนี่ยแหละบอกสิ บอกสิ หมาเนี่ยแหละกินกล้วย โคกนี่แหละกินกล้วยบอกเบียร์ดิเบียร์กินไหม
กินทำไมกล้วย
เบียร์กินไหม
อืม
เอาไหมเอาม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 า
กี่ไม่กินกล้วยเหรอ
กินกล้วยกินไม่กิน กินเป็นไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยกินอยู่
โอ้ยกินเฮ้ยกินเหมือนกัน เฮ้ยกินเหรอโอ้ต้องให้ป้อนให้ป้อนมามา อ่ะป้อนมาโอ้โห อ่ะกินนี่ดิ โอ้โห อะไรเลย
แซ่บบ่เลย
แซ่บปะ กินอันเดียวกินแบบเสียไม่ได้อ่ะโค้กกินหมด โอ้ยเห็นกล้วยละสั่นเลยนะเบียร์เมื่อกี้เนี่ย โอ้โหกินกล้วย กินไปเล่นไปอ่ะ เมื่อไหร่มันจะหมดมา
ก็เหมือนเด็กอะนะ
กินไปเล่นไป <laughs> กินไปเล่นไป
เตะเลยเนี่ย
เร็วเร็วมาเล่นกับเบียร์กินให้หมดกันเร็วเร็วไปละเบียร์ตาม ตามตามตามอ่ะกินให้หมดกินให้หมด เอ้ย กินให้หมดกินให้หมด กินให้กินโอ้ไปแล้วตามเบียร์แล้ว FC เอ้ยไปไปไปกินไหมอ่ะกินนะอ่ะกิน จะกินบ้างเอา ก็กินนะโค้งมาเบียร์เบียร์หันมาดูอะไรเนี่ยเบียร์ จอบมอง เออกินกล้วยดีกว่ากินกล้วยดีกว่าโอ้โห ค่อยข้าพเจ้ารู้แล้วทำไมดื้อเหมือนลิงฮะ งอนงอนไอ้อะไรนะกระดาษไม่เอาลูกกระดาษไม่เอาไม่เอา มามามาอ๋อแม่ป้อนพี่กินไม่ได้ปะมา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 พี่โค้งมา เร็ว มาเร็ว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 ไอ้ อ๋อแม่นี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 ่เร็วพี่กิกินแล้วนะเอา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  เร็วเร็ว อิ่มแล้ว FC เลย อิ่มแล้วเด้อ แม่ใส่ถ้วยให้เด้อกินเองเด้อ มาเร็วเร็วเร็ว แม่นี่เว้ยไหนน่ะไหนน่ะเจ้าอยู่ไสกัน อยู่ไสกันไอ้ โอ้ ตาย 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 พอ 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 เออ ไม่ให้แม่ โอ้โห ไม่ให้ เกียอย่าทำน้อง น้องกินข้าวก่อน มาให้น้องกินกล้วยก่อน อ่ะ กินกล้วย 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 ไอ้คำเดียว คำเดียว เอ้ย ครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ โอ้ย จบไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ว้าย สวัสดีครับ หมาวุ่นวายไปยืนครับ